วันนี้เราจะมาถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอิร์นอลิสนะคะ ในวันนี้เอิร์นก็มาถ่าย เอ็ม วี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <laughs> โคตรร้อนอะทุกคนก็แบบ เป็นการถ่าย เอ็ม วี ที่แบบ สุดจัดรอติดตามด้วยนะคะ
โคตรเลี้ยว
ตอนนี้เปลี่ยนฉากนะคะมาถ่ายฉากฉากอะไรไม่รู้พระเอกเป็นไงบ้างคะ
ร้อนครับ ที่อากาศมันร้อนเพราะว่าผมมันฮอต
อ๋อ
มา เสียแรงด้วยเด็ก หาเนี่ย ในในนั่นมัน พร้อม and action
ตอนนี้เราก็อยู่
เอาไม่ได้อะภาพมันเกินอยู่แล้ว
ฉากไฟเรือ
วันนี้มันเลย
ตอนนี้เรามาถ่ายกันที่ ที่ ตอนนี้เรามาถ่ายกันที่ไหนคะตากล้อง
อันนี้ยกก็
อ้าว
นางเอกขึ้น
อ้าว
นางเอกขึ้นมานี่มา
โอเค ตอนนี้เรามาถ่ายฉากที่เรากำลังนอกใจพระเอกนะทุกคนก็ รอติดตามด้วยนะคะ
ใช่พระเอกสอง